ฝั่งขวามือจะเป็นน้ำตกนะทุกคน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ปุ๊บปั๊บโก ช่องท่องเที่ยวเดินทางและไลฟ์สไตล์
จอดไปละ ไปก่อน
คลิปนี้เราก็จะพาทุกคนไปยังสถานที่ลับๆ ใกล้เมืองเชียงใหม่ ซึ่งไม่ค่อยมีคนรู้จักมากนะครับ และสถานที่ลับที่ผมพูดถึงนั้นก็คือ หุบเขาเร้นรัก ซึ่งอยู่อำเภอหางดงนะครับ ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรเองนะครับทุกคน แต่ก่อนที่จะไปยังหุบเขาเร้นรักนั้น เราก็จะขอพาทุกคนมายังสถานที่หนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ อยู่ระหว่างทางขึ้นมาวัดพระธาตุดอยสุเทพเลย นั่นก็คือวัดผาลาดนะครับทุกคน วัดผาลาดสกทาคามี ตั้งอยู่ระหว่างทางไปดอยสุเทพนะครับทุกคน ซึ่งถ้าใครจะไปไหว้พระธาตุดอยสุเทพ อยากให้มาลองแวะที่วัดผาลาดกันดูนะครับ เป็นวัดที่เก่าแก่ ร่มรื่นและสวยงามมากครับทุกคน
โอ้ยก็ทำเร่งขึ้นเนาะ
จากวัดผาลาดเราก็จะเดินทางต่อไปยังวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับทุกคน โดยใช้เส้นทางเดิมที่มุ่งหน้าขึ้นสู่ดอยสุเทพนี่แหละครับ จากตรงนี้เป็นระยะทางประมาณหกกิโลเมตร เราก็จะถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับทุกคน
ตกนะคะทุกคน ฝนตกปล่อยๆ
ถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพแล้วนะครับ เราก็จะไปซื้อตั๋วรถราง เพื่อขึ้นไปยังข้างบนของวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ โดยค่าตั๋วจะตกอยู่ที่คนละ ยี่สิบบาท ไปกลับนะครับ
หมอกฟุ้งมากครับทุกคน
เป็นละอองฝน
ใช่ ไปไปจุดชมวิวกันเรา
โอ้ทุกคน อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ อันนี้เป็นหมอกหน้าฝนนะคะ อันนี้เป็นหมอกฝนนะคะ ไม่ใช่หมอกหน้าหนาว ให้ดูบรรยากาศภายในวัดนะคะ ปกคลุมด้วยหมอกค่ะ
ฝั่งขวามือจะเป็นน้ำตกนะทุกคน เฮ้ยน้ำจนแดงว่ะ
น้ำป่า
จากดอยสุเทพ เราก็จะเดินทางมุ่งหน้าไปยังจุดหมายปลายทางของเราในวันนี้ นั่นก็คือหุบเขาเร้นรัก โดยเส้นทางในวันนี้เราจะใช้เส้นทางจากพระธาตุดอยสุเทพ เดินทางไปยังอำเภอหางดง แล้วต่อด้วยเส้นทาง หนึ่งสองหกเก้า ไปยังอำเภอสะเมิงถนนเส้นนี้ค่อนข้างสูงชันและป่ารกทึบ บวกกับฝนตกตลอดเส้นทาง ทำให้การขับรถเป็นไปได้อย่างช้าๆ แต่ก็ทำให้เราได้สัมผัสกับบรรยากาศได้เต็มที่ หมอกสองข้างทาง สายฝนโปรยปรายตลอดเส้นทาง และป่าไม้ที่เขียวขจี ทำให้สดชื่นและหายเหนื่อยจากการเดินทางมาตลอดทั้งวัน ขับรถมาได้ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ก็จะเจอทางแยกเลี้ยวซ้ายไปยังหุบเขาเร้นรัก
โอ้สุดยอดครับคุณผู้ชมมาแล้ว
จากถนนหลักเลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณ ห้าร้อย เมตร เราก็จะเจอจุดหมายปลายทางของเราในวันนี้ นั่นก็คือ The Valley of Love หรือหุบเขาเร้นรัก ซึ่งบ้านที่เราพักวันนี้ ชื่อว่าบ้านซ่อนรัก
ทางไหนละบัน
นี่เด้หลังนี่แหละขึ้นไปแล้วเนาะ
ขึ้นได้อยู่บ่
เอากันนี่เด้
บวนรถเฮานี่ขึ้นได้อยู่
ถึงแล้วนะครับทุกคนที่พักคืนแรกของเราวันนี้ นั่นก็คือ บ้านซ่อนรัก ไอที่พักก็คือ The Valley of Love หรือหุบเขาเร้นรักนะครับ ดูสภาพ สภาพผู้พัก ของโอ้โหทุลักทุเลมากวันนี้ เป็นไงครับวอล่า
เจ็กหัว
สภาพ ก็วิวก็โอเค อย่างนี้เลย ฝนยังตกอยู่นะตกทั้งวันเลยวันนี้ ไปครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิว ห้องนอนของเราคืนนี้กันนะครับ เข้าไปข้างในกันเลย นี่ครับเปิดประตูเข้ามา ก็จะเจอที่นอน king size แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นหน้าต่างที่มองเห็นวิวหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะ มีพัดลมให้ ไฟตกแต่งอย่างสวยงามนะนี่ไฟไฟ โต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็มีเครื่องเสียงแบบ คลาสสิก เป็นไงเป็นบ้านเป็นบ้านไม้นะคลาสสิกมากเลยแบบนี้ มุมนี้ก็จะมีตุ๊กตามีผ้าเช็ดตัวให้ หลังนี้นอนได้สามคนนะครับทุกคน เพราะว่าชั้นบนก็จะเป็น ชั้นลอยจะมีห้องนอนใต้บันได ใต้หลังคาห้องนอนใต้หลังคานี่จะมีบันไดขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกัน เดินขึ้นบันไดมาก็จะเจอ โถงระเบียงอย่างนี้เลยนะ จากทางเข้าแล้วก็มองเห็นวิว หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเหมือนกันนะ ที่นอนก็ผู้ใหญ่เหมือนกันนะครับนอนได้ประมาณสองคนนะ มีพัดลมให้แล้วก็มี หน้าต่างแบบคลาสสิกมากตัวนี้ เป็นกร กรล็อกแล้วก็ผลักออกไปอย่างนี้นะ แทนแดนเจอวิวหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องน้ำต่อกันเลยนะ ห้องน้ำจะออกมาจากห้องนอนตรงเข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำเลยนะ โหห้องน้ำใหญ่มากทุกคน มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนี่ แล้วก็หน้าต่างกว้างมากสามารถเห็นวิวได้ด้วยอาบน้ำไปดูวิวไปสบายแบบนี้ มีกระจกแบบโบราณแบบคลาสสิกนะอ่างก็สวยงาม แล้วก็ชักโครกอย่างดี ไฟก็ประดับสวยงามนะ โอ้เป็นไม้คลาสสิกมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นแล้วก็มุมมุม จิบกาแฟนะทุกคนตรงนี้ เห็นไหม สามารถนั่งจิบกาแฟดูหมอกเพลินๆได้เลยเนี่ย ตอนนี้ไหลมาเป็นสายเลยมั้ยหมอกโอ้เยอะมากครับ ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งหางแมว ต้นไม้ที่อยู่ข้างบ้านนี่ต้นอะโวคาโดนะครับ
อะโวคาโด
เอออะโวคาโดแฮ่ เดินมาดูหน้าบ้านสักนิดหนึ่งนี่ หน้าบ้านก็จะเป็นอย่างนี้เลยแต่เปิดจากข้างนอกไม่ได้นะต้องเปิดจากข้างใน นี่ จุดนี้จะเป็นจุด นั่งกินหมูกระทะของเรานะคืนนี้ โอ้มองวิวแบบ สวยงามมากวิวนี้
ค่าที่พักหลังนี้ หนึ่งพันหกร้อย บาท รวมอาหารเช้านะครับ สำหรับใครที่สนใจเข้าพัก ติดต่อได้ที่เพจ The Valley of Love หุบเขาเร้นรัก ได้เลยนะครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ